ทั้งหมดเท่าไหร่คะเฮีย
อ๋อ โต๊ะลูกค้าทั้งหมดสองร้อยแปดสิบบาทครับ
เอาเมจ่ายดิ
อ้าวแล้วทำไมฉันต้องเป็นคนจ่ายด้วยอ่ะ
ไอ้เบนซ์งั้นมึงจ่ายดิ
เอ้าทำไมกูต้องจ่ายด้วยทำไมมึงไม่จ่ายเองอ่ะมึงจ่ายเองดิ
เอ้าแล้วทำไมกูต้องจ่ายอ่ะ
นี่นี่นี่พอเถอะครับเอางี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนตั้งกติกาให้เองนะครับ พวกคุณสามคนเนี่ยวิ่งแข่งกันไปกับหน้าปากซอยใครมาถึงเป็นคนสุดท้ายคนนั้นจ่ายโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอ้ยเฮีย ฉันมาถึงร้านเป็นคนแรกเลยงั้นแสดงว่าฉันไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
คุณมาก็ดีแล้วครับรบกวนคุณจ่ายค่าอาหารด้วยครับเพราะว่าสองคนนั้นน่ะวิ่งหนีไปไม่กลับมาแล้วล่ะครับ
ฮะ โอ้ย
แกตรงนี้เลย
ค่ะเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยแปดสิบครับ
เรียบร้อยนะคะ
โอเคครับ
น้อยพวกแกสองคนมาอยู่กันตรงนี้นี่เองอ่ะไอ้เบน ซีนแกก็เหมือนกัน
ทำไงได้วะเมย์กูต้องดูแลไอ้เบนซ์มันนะดิ เฮ้ยไอ้เบนซ์มึงกินได้ไงเนี่ยมันสกปรกนะเว้ย
ไม่กูแค่ชิมเฉยๆนะไม่เป็นไรหรอก ก็รู้สึกคอแห้งอ่ะไปซื้อน้ำให้กูหน่อยดิ
ทำไมต้องเป็นกูวะมึงไม่ไปซื้อเองอ่ะ
งั้นกูไปซื้อเองก็ได้แต่ลงบินไว้ก่อนนะ แล้วรอค่อยมาแจ็คกระเดี่ยวแชร์กันอีกที
อะไรวะไอ้แจ็คเดี่ยวแชร์กันนี่คืออะไร
ก็หมายความว่าเราสองคนหารกันส่วนมันก็หน้าด้านกินฟรีไง
ใช่พูดอีกก็ถูกอีกพูดอีกทีปากเป็นสีนะ
มึงคอแห้งแล้วทำไมไม่ซื้อน้ำเปล่ามาวะมึงซื้อนมมาทำไมเนี่ย
ดื่มนมมาดีแล้วการดื่มนมนี่มีประโยชน์นะเว้ยแล้วก็ สุขภาพดีด้วยดีต่อร่างกาย และจิตใจ
เออนี่สิทำไมมึงไม่ลองหาแฟนให้ไอ้เวสสักคนหนึ่งวะอายุมันก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะเว้ย
อย่าเลยมึงมันจะเป็นการเพิ่มภาระให้คนอื่นเปล่า
ไม่หรอกมั้ง
ๆมึงไม่เชื่อใช่ไหมมึงคอยดูนะ เฮ้ยเบนกูว่านมที่พวกเรากินอยู่เนี่ยมันต้องเป็นนมของวัวตัวเมียแน่ๆเลยเว้ย
ไม่แน่นะเว้ยซีนมันอาจจะเป็นนมของวัวตัวผู้ก็ได้นะเว้ย
เห็นไหม โง่ครบสูตรไหมล่ะแบบนี้ใครจะไปเอามันวะ นี่ยังไม่เท่าไหร่นะเว้ยมีหนักกว่านี้อีก เฮ้ยเบนโทรศัพท์มึงอยู่ไหนวะ
อยู่ในกระเป๋ากางเกงอ่ะ What the fuck? เอ้าเฮ้ย โทรศัพท์กูหายไปไหนวะ
เห็นไหม เฮ้ยเบนซ์มึงลืมไว้ที่ร้านขายของชำเมื่อกี้เปล่า
เออว่ะ กูอาจจะลืมไว้ที่ร้านนั้นก็ได้งั้นเดี๋ยวกูลองไปดูนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนไอ้ทิศ มึงลองโทรเข้าเครื่องมึงดูดิว่ามันโทรติดหรือเปล่ามึงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปไปมาๆไง
เออว่ะทำไมกูคิดแบบนี้ไม่ได้วะเออแป๊บนึงนะ กูจำเบอร์โทรกูได้ไง เฮ้ย โทรไม่ติดว่ะมันปิดเครื่องอ่ะ ตูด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 เงี้ยมันปิดเครื่องว่ะ เฮ้ย
เห็นไหมทีนี้มึงเชื่อกูยังโง่ครบสูตรขนาดเนี้ย ใจเย็นๆนะเว้ยเบนซ์เดี๋ยวค่อยๆหาก็เจอเองแหละ
ไม่เจอว่ะ
ถ้าในกระเป๋ามันไม่มีอ่ะมึงก็ลองหาที่อื่นดูไหมอย่างเช่นในมือมึงอะไรอย่างเงี้ย
เออว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นี่นี่เองอยู่ในมือข้างขวากูนี่เองโอ้ตุยแล้วเกือบจะได้ซื้อใหม่แล้วกูเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยนะเครื่องนี้เออ โอ้
เห็นไหมโง่ครบสูตรอย่างที่กูบอกเลยใช่ไหม
เอ้า นม นมกูหายไปไหนอะเฮ้ย ซินไม่เห็นนมกูหรือเปล่าวะนมกูหาย อ้าว <laughs> อยู่นี่นี่เอง <laughs> เออนึกว่าหายไปไหนเออ อ่าเออนึกว่าหายไงมันหนีไปตรงนี้ <laughs> นึกว่าหายไงมันหนีไว้ตรงนี้
มีเพื่อนโง่นี่แม่งเหนื่อยชิบหายเลย
<laughs> ทีแรกนึกว่าหายไปแล้วแต่มันหนีไว้ตรงนี้ไง
เออกูรู้แล้ว
ทีแรกนึกว่าหายแล้วนะเมื่อกี้แต่มันหนีไว้ตรงนี้ไง
เออกูรู้แล้ว
ไม่ใช่บอกว่าทีแรกนึกว่าหายแล้ว